กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะก็จะเป็น RagCan Item Review the Series หรือจะเป็นซีรีส์ป้ายยาอุปกรณ์สวมใส่จากสลักสุ่มไอเทมของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นหรือว่า RagCan กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งคราวนี้ก็ถึงคิวของอาชีพสุด meta ครับอย่าง Ranger กันบ้าง นะครับผม อาชีพที่ เป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายคนนะครับผมเริ่มเกมขึ้นมานี่คือ Ranger ก็ แทบจะเรียกว่าตอนนี้ก็กลายเป็น Ranger ออนไลน์กันในหลายๆเซิร์ฟเวอร์ลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับผมเหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยช่วงหนึ่งก็จะเป็น Ranger ออนไลน์กันครับส่วน IRO ปัจจุบันเนี้ยเท่าที่ผมทราบก็เหมือนจะกลายเป็น Ranger ออนไลน์เพราะการมาถึงของหมวก ที่ช่วยลด cooldown ของสกิล Arrow Storm ลงทำให้ Arrow Storm ได้รัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมพูดถึง Arrow Storm นิดหนึ่งนะครับผม ในเซิร์ฟเวอร์ JRO เนี่ยนะครับผม Arrow Storm เนี่ยมันรัวได้มานานแล้วนะครับผม ต้องเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่าถ้าในเซิร์ฟเวอร์ JRO เนี่ย ตัวสกิล Arrow Storm จะมี cooldown แค่ 0.5 วินาที แต่มี delay นานถึง 3 วินาที ในขณะที่เซิร์ฟเวอร์อื่นๆครับผมอย่างพวกเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็จะสลับกันนะครับผมก็คือ Arrow Storm เนี่ย cooldown จะอยู่ที่ 3มันจะมี base อยู่ที่ 3 วินาทีและ ไม่ใช่มันจะมี base อยู่ที่ 5 วินาทีนะครับผมแล้วก็ลบ 0.2 เรื่อยๆทุกเลเวลสกิลนะครับที่เลเวล10 cooldown มันจะอยู่ที่ 3.2 วินาทีคือนานมากแต่ว่า delay มันน้อยครับคือ 0.5 วินาทีเท่านั้นเอง ด้วยความที่ delay มันน้อยแต่ cooldown มันนาน Arrow Storm เนี่ย ของเซิร์ฟเวอร์ ทั่วไปก็จะไม่สามารถรัวได้แต่ JRO สามารถรัวได้ เพราะว่า Arrow Storm cooldown นิดเดียวแต่ delay นานก็คือทำของลด delay มาสักนิดหนึ่งก็จะทำให้สามารถ Arrow Storm ได้ รัวและเร็วมากยิ่งขึ้นนะผมซึ่งวันนี้นะผม ก็จะมานำเสนอไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับที่ มีส่วนช่วยในการลด delay สกิลนะครับผมที่ค่อนข้างดีมากเลยสำหรับอาชีพ Ranger นะครับผมและยังมีความสามารถที่เรียกได้ว่าเหนือชั้นมากๆนะฮะ ไอเทมที่ว่านั้นก็คือเจ้าสิ่งนี้นะผม Sniping Shoes มันคือรองเท้าสำหรับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับมันเป็นรองเท้าของอาชีพ Ranger เนาะนะผมก็ Sniping นะครับ คือ Ranger เขามี Sniping Suit อยู่แล้วไงอันนี้ก็จะเป็น Sniping Shoe รองเท้าของ คนซุ่มยิงนะครับผมก็เป็นของ Ranger ครับไม่ใช่ Rebel นะฮะ Rebel เขามี Juggernaut แล้วนะครับผม มาดู status เดี๋ยวมาดูสรรพคุณสเปคของรองเท้าคู่นี้กันก่อนว่ามันทำอะไรได้นะครับผม รองเท้าคู่นี้ครับก็ มี Defense 12 มี Magic Defense 10นะครับผม ต้องการ level เอ้ยน้ำหนัก 20 นะฮะแล้วก็ต้องการ level 100 แล้วก็ใส่ได้ทุกอาชีพ เดิมที Sniping Shoes ไม่มีรูนะครับผมไม่มีสล็อตแต่สามารถเจาะสล็อตได้ด้วยวิธีการเดียวกับรองเท้าคู่อื่นครับก็คือ การตีให้ขึ้นบวก8แล้วก็นำไป ให้ NPC ในการนำให้ NPC Specific NPC เขาเจาะรูให้โดยจะต้องหาวัตถุดิบไปเจาะรูด้วยนั่นก็คือวัตถุดิบที่ว่านั้นก็คือ Valkyrie Power Fragment หรือไอ ไข่ที่มัน drop จากบอสบิโจที่ทุกคนชื่นชอบกันนั่นแหละนะครับผม 50 อันนะครับผมก็เอาไปให้ NPC แล้วเขาก็จะเจาะรูให้ Sniping Shoe ของเราและรองเท้าคู่อื่นนะก็สามารถเจาะรู ในลักษณะนี้ได้เช่นกันรวมถึง Enforcer Shoe ที่ทุกคนชื่นชอบด้วยนะครับก็จะสามารถเจาะรูในลักษณะนี้ได้เช่นกันครับผม อ่ะโอเคสเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของมันกันบ้าง Sniping Shoe เนี่ยนะครับผมมันทำอะไรได้บ้างเรามาดูกัน Max Hit Point บวก 3% Max SP บวก 3% อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือเพิ่มค่า Max Hit Point Max SP ธรรมดานะครับผม แล้วก็ทำให้สามารถใช้สกิล Gloria Level 1 ได้ อันนี้คือ ใช้ได้เลยนะฮะ Gloria อ่ะผมยังไม่ใส่เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูปั๊บพอใส่เข้าไปปุ๊บ เห็นว่าผมสามารถใช้ Gloria ได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้พอใส่ Gloria ก็จะเป็นสกิลของอาชีพสาย Priest ที่ทำให้กดแล้วจะทำให้ ตัวเราและสมาชิกในปาร์ตี้เพิ่มค่า luck บวก 30 ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผม ตัวรองเท้ามันทำให้ใช้ Gloria Level 1ได้ Gloria Level 1จะมีผลลัพธ์แค่ 10 วินาทีเท่านั้นครับแต่ 10 วินาทีก็เพียงพอแล้วที่จะใช้ในการ ปิดบอสบางตัวนะครับผม มี Gloria Level 1ช่วยก็นับว่ามีค่า luck เพิ่มอีก 30 ให้ใช้งานสำหรับ Ranger ตัวด้วยตัว Ranger เองก็นับว่าเป็นอะไรที่ดีพอสมควรเหมือนกันครับผม อ่ะโอเค ยังไม่ใช่แค่นี้แน่ๆครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าทำอะไรได้อีก ลด delay หลังใช้สกิลลง 8% ทุกๆเลเวลของสกิล No Limit ที่เรียนรู้มา No Limit นะครับ ใน JRO จะเรียกว่า Unlimit นะฮะ No Limit เนี่ยจะอัพได้สูงสุด 5 เลเวลนะครับผม แปลว่ารองเท้าคู่นี้สามารถลด delay หลังใช้สกิลได้สูงสุดถึง8คูณ5เท่ากับ 40% ครับผม คือลดเยอะมากนะ และ Ranger ทุกคนเนี่ยทุกสาย No Limit อัพเต็ม 5 อยู่แล้วครับ มันเป็นสกิล burst damage ที่ดีที่สุดในเกมในขณะนี้อยู่แล้วนะครับผม <laughs> ก็เท่ากับว่าการใส่รองเท้าคู่นี้จะทำให้ delay หลังใช้สกิลของอาชีพ Ranger เนี่ยลดลงไปถึง 40%เลยทีเดียวนะฮะ อย่างที่ผมเรียนไปต้นคลิปว่า Arrow Storm สกิล Arrow Storm เนี่ยใน JRO เนี่ย มันมี cooldown แค่ 0.5 วินาที แต่มี delay สูงถึง 3 วินาที แปลว่าถ้าอัพNo Limit เต็ม 5 ก็จะถ้าใส่รองเท้าคู่นี้ก็จะลด cooldown ของสกิลไอ้ลด delay ของสกิล Arrow Storm ไปได้ถึง 1.2 วินาทีเลยนะครับ ก็คือ delay มันก็จะเหลืออีก 1.8 วินาทีเท่านั้นครับ ก็หาทางลด delay ต่อไปอีกนิดหน่อยนะครับผมก็เท่ากับว่าจะใช้งาน Arrow Storm ได้รัวเท่า cooldown เลยนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวจะมีบททดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีผลการใช้งานจริงให้ได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคของมันกันต่อว่ามันทำอะไรได้อีกครับผม สร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพ แก่ monster ขนาดเล็กกลางและใหญ่เพิ่มขึ้น 5%ทุกๆ1เลเวลของสกิล Warg Rider ที่เรียนรู้มา Warg Rider ก็คือสกิลขี่ม้านั่นแหละครับ สกิลเราจะต้องกดWarg Mastery เพื่อเรียกหมามาแล้วก็ขี่ม้านะผมการขี่ม้าก็ทำให้เราเดินเร็วขึ้นนะผม ซึ่งถ้าอัพเต็มเลเวล3เนี่ยมันจะเดินเร็วกว่าผู้เล่นที่ได้ buff ของincrease agility นะผม ถ้าได้ buff ของ increase agility เพิ่มเติมด้วยมันจะวิ่งแบบ เร็วติดจรวดเลยครับ ซึ่งผมคิดว่า Ranger ทุกคนอัพกันเต็มอยู่แล้วครับ เพื่อใช้ในการ เคลื่อนที่ครับใช้ในการเดินอะไรพวกนี้นะผม ซึ่งก็ถ้าอัพเต็มก็เท่ากับว่าจะโจมตี monster ทุกขนาด แรงขึ้น 15%เป็นตัวคูณขนาดครับ ตัวคูณเดียวกับการ์ดคนเหมือง การ์ด Desert Wolf การ์ดมิโนรัสนะผม ก็นับว่าเป็นสกิลที่แบบ นับว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากนะฮะ เพราะว่า Warg Rider ทุกคนต้องอัพกันเต็ม3อยู่แล้วเนาะ อ่ะโอเคครับ ต่อเนื่อง หากเราเรียนรู้สกิล Aim Bolt Level 10 นะผม ก็จะสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วย Critical เพิ่มขึ้น 25%หรือ Crit Damage แรงขึ้น 25%นั่นแหละ นะผม และนอกจากนั้นมันยังทำให้อาวุธของเราเนี่ย สามารถโจมตีได้โดยไม่ผมใช้คำแบบเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วกัน โดยไม่โดนลดโทษขนาดของอาวุธ คำว่าไม่โดนลดโทษขนาดของอาวุธเนี่ยคืออะไรครับ ยกเลิกsize penalty ของอาวุธ ยกเลิก size penalty ของอาวุธก็คือ การที่มันเป็นผลลัพธ์ของการ์ด Drake นั่นเองนะครับผมสกิล Aim Bolt นะครับผมเป็นสกิลถ้าเป็นใน patch 175 อาจจะยังไม่ใช้กันอยากจะยังไม่นิยมใช้กันเป็นจำนวนเพราะว่ามันต้องทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะของการไม่เคลื่อนที่เสียก่อนครับ ถึงจะสามารถใช้โจมตีศัตรูได้รุนแรงแต่ ถ้าอัปเดต patch level 185 เข้ามา Aim Bolt ก็จะ ทำการโจมตีโดยไม่สนแล้วว่าศัตรูจะ อยู่ในสถานะไม่เคลื่อนที่หรือเปล่าครับ แต่จะโจมตีโดย based on ขนาดของศัตรูแทน ซึ่งจะทำ damage ได้สูงสุดที่ 5 ฮิตนะครับผม และมันก็จะกลายเป็นสกิลจี้เป้าหมายเดี่ยวที่ดีที่สุดในเกมนะครับผม ใน JRO สกิล Aim Bolt คือสกิลที่จี้เป้าหมายเดี่ยวที่ดีที่สุดของ Ranger นะผมและน่าจะดีที่สุดในเกมด้วยนะครับผมมันสามารถทำ damage ได้สูงมาก สูงจนแทบจะเรียกได้ว่าติดเพดาน 20M อะนะครับผมต่อฮิตอะนะครับ แบบยิงจ่อๆยิงจ่อๆแป๊บเดียวบอสตายอะนะฮะเออ มันเป็นสกิลที่แรงมากนะครับผม ซึ่งถ้าอัพ Aim Bolt เต็ม 10 ก็จะได้ crit damage เพิ่มขึ้น 25%และ ยกเลิก size penalty ของอาวุธด้วยนะครับผมก็คือเรื่อง crit damage ก็จะมีส่วนช่วยในการแบบ สายหมาครับสาย Warg เนี่ยนะครับก็จะทำให้ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับผมส่วนการลดโทษขนาดของอาวุธ มันจะมีผลกับธนู เพราะว่าธนูเนี่ยจะโจมตี monster ขนาดใหญ่เข้าแค่ 75%นะครับผมการลดโทษขนาดของอาวุธก็ทำให้ กลับมาโจมตี monster ขนาดใหญ่เป็น 100%เท่าเดิมครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบ รุนแรงนะครับผม แรงกว่าปกติมากนะฮะมีผลนะฮะเพราะว่า Aim Bolt เนี่ย มันจะทำ damage ได้ 5 ฮิตสูงสุดได้ 5 ฮิตก็ต่อเมื่อศัตรูเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ แล้วพอเป็นขนาดใหญ่เนี่ยธนูดันจะตีเบาลง 75%จากผลลัพธ์ของ size penalty แต่การใส่รองเท้านี้ก็ทำให้ size penalty หายไปนะครับ อ่ะโอเคครับ มันยังไม่หมดแค่นี้ มันยังมีความสามารถอื่นอีก หากเราเรียนรู้สกิลElectric Shocker Level 5 นะครับผม ก็จะได้ All Status บวก 10 และลด SP ค่าใช้สกิลของสกิล Camouflage อีก 20 แต้มนะฮะ Electric Shocker เป็นสกิล trap ของ Ranger ที่วางแล้วจะทำการ immobilize ศัตรูหรือหยุดศัตรูไม่เคลื่อนที่ชั่วขณะนะครับผม ซึ่งถ้าอัพเต็ม 5 มันก็จะได้ประสิทธิภาพสูงสุด และผมคิดว่า Ranger ทุกคนอัพกันเต็มอยู่แล้วนะผมมันเป็นสกิลที่ใช้หยุดได้ดีมาก และสามารถหยุดบอสได้ด้วยนะผม และพออัพเต็ม 5 ก็นั่นแหละครับ all status บวก 10 นะผมเป็นรองเท้าที่ all status บวก 10 แบบเพียวๆเลยนะผมและยังลด SP ค่าใช้สกิลของ Camouflage หรือสกิลหายตัวอีก 20 แต้มนะฮะผม Camouflage ที่เลเวล5มันใช้ SP 40 ใช่ไหมก็คือลบไป 20 ก็คือประหยัด SP เพิ่มขึ้น ช่วยในเรื่องของการประหยัด SP อีกนิดนึงนะครับอ่ะโอเคครับ แล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายครับ หาก Sniping Shoes มีระดับการอัปเกรดที่ 5 หรือสูงกว่า ก็จะได้ Max Hit Point บวก 7% Max SP บวก 7%และสร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพระยะไกล หรือเพิ่ม range damage เนี่ยแหละครับ 5%ถ้าตีขึ้นบวก 7 นะครับ ก็จะได้ Max Hit Point อีก 10%ได้ Max SP อีก 10%และตีไกลแรงขึ้นอีก 5%รวมๆแล้วถ้าตีขึ้นบวก 7 ก็จะได้ตีไกลแรงขึ้นอีก 10%นะผมแล้วได้ Max เลือดกับ Max SP อีก 10%ที่เลเวล7แล้วก็ 7%ที่เลเวล5แล้วก็เดิมๆของมันที่เลเวล3ที่3%นะผมรวมแล้วก็ได้รวมกัน 20%นะครับก็คือเท่ากับรองเท้าของ Lycan ของอาชีพอื่นๆนะผมแต่ก็ถ้าในกรณีของอาชีพ Ranger ก็จะได้ range damage เพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าปิดฉากความสมบูรณ์แบบของรองเท้าคู่นี้จริงๆนะผมรองเท้าคู่นี้ลด delay หลังใช้สกิลนะผมลดเยอะมากนะ 40%ลด delay หลังใช้สกิลเพิ่ม crit damage นะครับผมโจมตีโดยไม่สน ตัด size penalty เพิ่ม guard break ให้อาวุธนะครับผม แล้วก็ทำให้ได้ all status บวกอีกนะครับผมแล้วก็ตีขนาดแรงอีก 15%นะครับผมก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบสำหรับ Ranger เลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ามันมีคุณสมบัติดีขนาดนี้เนี่ย มันเวลาใช้งานจริงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะฮะ เรื่องกอเรียเนี่ยผมพิสูจน์แล้วนะว่ามันใช้ได้จริงนะฮะอย่างที่เห็น แต่มันใช้ได้แค่เลเวล1นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูก่อน เริ่มจากเรื่องของการบวก crit damage ก่อนละกันนะครับผม กระสอบทรายพวกนี้เป็น monster ขนาดกลางนะครับผมเพราะฉะนั้นธนูมันโจมตีเข้า 100%เพราะนั้นผมจะไม่สามารถพิสูจน์เรื่องของ size penalty การยกเลิก size penalty ให้อาวุธได้ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า crit damage มันจะแรงขึ้นหรือเปล่าตัวนี้ผมอัพ luck ไว้ที่ 100 มีค่า crit เข้าที่ 42 น่าจะมีออก crit ให้เห็นบ้างนะครับผมจะยิงธรรมดาก่อน อาวุธที่ผมใส่ของที่ผมสวมใส่จะมีแค่เป็นบวก10นะครับธนู starter นะผมที่ยัดการ์ดเป็นการ์ดไอ้นี่ไปเนาะ การ์ด Temperance นะครับผมซึ่งเป็นอาวุธชิ้นเดียวกับที่ผมใช้ Hunter ตัวหลักในเซิร์ฟเวอร์ Truth ของผมเนี่ยก็จะใช้อาวุธชิ้นนี้อันเดียวกันเลยครับ Enchant ก็ Enchant เหมือนกันเลย Special Deck Deck บวก10แล้วก็ Hawk Eye เหมือนกันเลยนะครับผม ส่วนหมวกก็จะใช้เป็นหมวก Starter อันนี้เอามาเป็นตัวช่วยนะครับผม คือหมวก Starter บวก10เนี่ยมันจะมีผลทำให้ลดไล่ skill Arrow Storm 100% ก็คือตัด Arrow Storm ผมจะใช้ได้แบบไร้หลอด และมันมีส่วนช่วยในการลด delay นิดหน่อย ผมจะเอามาพิสูจน์ว่าการ รองเท้า Sniping Shoe มันลด delay 40% มันลดได้ขนาดไหนนะ แต่ว่าก่อนอื่น เรามาทดสอบเรื่องของการ crit damage ก่อนนะครับผม ผมจะยิงธรรมดาใส่เจ้ากระสอบทรายนี้ก่อนนะฮะ ธนูที่ใช้เป็นธนูเอลนะฮะ damage ตอน crit อยู่ที่ประมาณ ถ้าติด Hawkeye ขึ้นที่ 483 นะครับผม เดี๋ยวเรา Hawkeye หมดก่อน ส่วนเวลาทั่วไปส่วน เวลาธรรมดา crit อยู่ที่ 275 นะผม เดี๋ยวผมขอกด buff สักหน่อยแล้วกัน ขอ buff ใหม่แล้วลองอีกทีนะฮะ อ่ะ crit ขึ้นเป็น crit damage เวลาทั่วไปคือ 353 นะครับผม ไม่รู้จะติด Hawkeye เปล่า ติด Hawkeye นะฮะ ขึ้นเป็น 612 นะครับผม โอ้453 กับ 612 นะฮะ นี่คือ crit damage ที่ทำได้ตอน เวลาธรรมดากับเวลาติด Hawkeye ต่อไปผมจะใส่ Sniping Shoe เลือด damage มันจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เราได้ range damage อีก 10%และเราได้โจมตีทุกขนาดแรงขึ้นอีก 15%นะครับผมเราได้เอา status บวก 10 อีกด้วยนะฮะ เดี๋ยว ใส่พิสูจน์ดูอีกทีนะครับผม นี่คือ status ก่อนใส่นะครับผม ส่วนนี้คือ status หลังใส่ อ่ะก็จะเห็นว่าเอา status บวก 10 จริงๆนะครับผม มาเดี๋ยวเราลองยิงธรรมดาดูว่า damage ที่ได้จะเป็นยังไงนะฮะ Damage ตอน crit ธรรมดาอยู่ที่ 553 ส่วน damage ตอนติด crit ตอนที่ติด Hawkeye จะขึ้นมาเป็น 954 ครับ ก็เท่ากับว่ามันได้ crit damage เพิ่มขึ้นมาจากตอนแรกที่ 453 กับ612 ครับ ก็คือได้ crit damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ damage ที่เพิ่มขึ้นด้วย ครับผม อันนี้จะค่อนข้างเห็นตอนติด crit มันจะเห็นได้ชัดพอสมควรนะว่าเราได้ crit damage เพิ่มขึ้นจริงๆครับผม จริงๆ damage ตัวเดิมๆ damage มันจะเพิ่มขึ้นหน่อยนึงอยู่แล้ว แต่มันจะ ไม่น่า crit แต่ต่อให้มันมีการเพิ่ม damage มีตัวคูณ damage เพิ่มขึ้นมานะผม crit damage มันจะไม่พุ่งขนาดนี้นะผมน่าจะ มันควรจะขึ้นสักประมาณ 480 หรือ 500 ต้นๆเท่านั้นเอง แต่นี่คือพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ถึง 553 แปลว่า crit damage 25%คือส่งผลจริงๆนะฮะ อ่ะโอเค เรื่อง crit damage ผ่านไปต่อไปเป็นเรื่องของการลด delay หลังใช้ skill นะครับผม เดี๋ยวผมได้ให้ทราบว่า Arrow Storm ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมันมี delay อยู่ที่ 3 วินาทีนะครับผม ผมจะเริ่มจากการไม่ใส่ Sniping Shoe ก่อนนะผมจะใส่แค่ธนูตัวไอตัวธนู starter ครับ มันมีคุณสมบัติในการ ลด delay หลังใช้ skill 10%นะครับผม ส่วนหมวกก็จะลด delay ให้อีก 20% ณ ปัจจุบันนี้ผมลด delay หลังใช้ skill ไป 30%นะครับผม 30%ของ 3 วินาทีก็คือ0.9 วินาทีครับ ก็คือตอนนี้ delay ของ Arrow Storm คือ 2.1 วินาที เดี๋ยวเราลองมาลองดูกันนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง ผิดผมไปกดใช้ aimbot เอาใหม่ ผมจะลอง Arrow Storm ดูนะฮะ จะเห็นว่ามันต้องรอประมาณ 2 วินาทีจริงๆนะครับผมถึงจะสามารถรัว Arrow Storm ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่คือ Arrow Storm ในเวลาปกตินะครับ ผมมีพกสองธนูมันมีโอเคมีเยอะด้วย โอเคครับ ต่อไป ผมจะลองใส่ Sniping Shoe ดู แล้วเรามาดูกันว่า Arrow Storm จะรัวขึ้นได้จริงหรือเปล่าจากการลด delay ไปอีก 40% นะฮะ ตอนนี้ทั้งตัวผมลด delay ไปแล้ว 70% เดี๋ยวเรามาดู Arrow Storm หลังจากใส่Sniping Shoe ที่ลด delay ไป 70% จะเป็นยังไงนะผม จะเห็นว่า Arrow Storm เนี่ยมันรัวได้ดียิ่งขึ้นจริงๆนะครับผมจากการตัด delay ไปอีก 40% นะครับ ทำให้ delay หลังใช้ skill ลดไป 70% ตัว delay ของ Arrow Storm จะเหลือตอนปัจจุบันนี้จะเหลือแค่ประมาณ 0.9 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะทำให้แบบรัวได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ คือ ก่อนใส่กับหลังใส่ก่อนใส่กับหลังใส่ Arrow Storm เราผมสามารถรัวได้แบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะนี่คือก่อนใส่นะครับ เรื่อง damage เราจะไม่พูดถึงแล้วกันมันเพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนะฮะ ส่วนนี้คือหลังใส่ครับ ก็คือรัวขึ้นไม่ได้มากจริงๆครับ ถ้าไปใส่ร่วมกับหาของที่มันลด delay เพิ่มเติมใส่ขึ้นไปอีกนิดหน่อย ก็จะสามารถไล่ Arrow Storm ได้แบบรัวๆแล้วนะผมก็คือตัด delay ได้แบบ 100%ได้ไม่ยากเลยนะ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะเซิร์ฟเวอร์อื่นเซิร์ฟเวอร์โลกทั่วไปอื่นๆเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์อะไรพวกนี้นะครับผม Arrow Storm มันมี cooldown ที่ 3.2 วินาทีที่เลเวล10นะผม ในขณะที่แต่ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ cooldown มันแค่ 0.5 วินาทีนะครับผม คือเซิร์ฟเวอร์อื่นอะต่อให้ใส่ของลด delay ไปจนหมดมัน Arrow Storm มันก็จะไม่รัวขนาดนี้ครับ ต้องไปใส่ของที่มันลด cooldown เท่านั้น นะครับผม ในขณะที่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับผม cooldown มันน้อยอยู่แล้ว ตัด delay ให้หมดซะหน่อย เราก็จะสามารถ Arrow Storm ได้รัวๆนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้ว Starter Set Ranger มันก็ตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คือ เราจะมาทดสอบความสามารถของ Sniping Shoe ผมก็เลยถอดหมดเลยครับ ก็จะเหลือแค่ธนูที่ผมใช้ประจำกับเจ้าหมวก starter แค่นั้นเองนะครับผม อ่ะโอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับเจ้า Sniping Shoes นะครับผม รองเท้าของนายพรานที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับผม ได้ทั้ง damage ที่เพิ่มขึ้นได้ลด delay เยอะมากนะผม ได้ range damage ได้คุณสมบัติของการ break ใช้กอเรียได้นะผมกอเรียเราจะไม่พูดถึงมากก็แล้วกันนะผมมองว่ามันเป็นแค่ของแถมแต่หลักๆเลยก็คือมันลด delay เยอะ มันได้ cri damage มันได้คุณสมบัติของการ break ด้วยนะผม ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ เรียกได้ว่าสมราคาคุยสำหรับ Ranger จริงๆนะครับผม อ่ะโอเคครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
君の前を遮る汚れた闇を切り裂く剣になるよ。だから今すぐに光を。世界は想像以上。